ส่งการบ้านผลการปฏิบัติ เรื่อง รู้จากการเห็นถูกตรง คำว่าวางจริงๆสำหรับผม คือเมื่อตอนที่จิตรู้ เมื่อรู้แล้วมันจะปล่อยเองครับ รู้แล้ววาง รู้แล้ววาง เป็นอย่างนี้ครับ รู้สึกได้ว่าเวลาที่จิตวางจริงๆ จิตจะเบาสบายครับ เมื่อจิตวางแล้วจะไม่หยิบขึ้นมาอีกครับ เป็นอย่างนี้ครับ การเห็นอริยสัจจากการพิจารณานำสภาวะธรรมนั้นๆ มาตรึกในจิต จะเห็นสภาพทุกข์ที่เกิดดับตลอดเวลาในกายใจเรา สาธุครับ วิมุตติธรรม สาธุค่ะ การรู้เห็นธรรมตามความเป็นจริง จะต้องอาศัยการน้อมจิตลงที่กายใจเราเอง เพื่อให้จิตได้รู้จักสังเกตสภาพธรรมนั้นๆ โดยใช้ปัญญาของจิต พิจารณาสภาวะที่กำลังปรากฏอยู่ในปัจจุบันขณะ จึงจะสามารถรู้เห็นสัจธรรมได้ถูกตรงตามธรรม และเป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น จะใช้ข้อความที่เป็นสมมุติมาอธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจด้วยความคิดย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าผู้เรียนเคยเห็นสภาวะรู้ได้ด้วยตนเองแล้ว ย่อมจะเข้าใจได้เอง ขอโมทนาบุญในธรรมทานนี้ด้วยนะคะ